สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องความคิดดี วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญมาก ๆ ที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือเรื่องของกายภาพบำบัด หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ หรือเคยเห็นตามโรงพยาบาล แต่ยังไม่แน่ใจว่าจริง ๆ แล้วกายภาพบำบัดคืออะไรทำไมถึงสำคัญ และมีประโยชน์กับใครได้บ้าง วันนี้ผมจะพาคุณไปทำความเข้าใจแบบละเอียด ตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงสิ่งที่กายภาพบำบัดสามารถช่วยคุณได้จริง ๆ ครับ มาดูกันเลย กายภาพบำบัดคืออะไร พูดให้เข้าใจง่าย ๆ นะครับ กายภาพบำบัดคือวิชาชีพด้านสุขภาพ ที่เน้นการฟื้นฟูการเคลื่อนไหวของร่างกายครับ นักกายภาพบำบัดคือผู้เชี่ยวชาญด้านการเคลื่อนไหว ที่จะช่วยคุณตั้งแต่การป้องกัน การตรวจประเมิน วินิจฉัย บำบัด และฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายของคุณ ให้กลับมาเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นปกติมากที่สุด หรือมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แม้จะมีข้อจำกัดทางร่างกายก็ตามครับ มันไม่ใช่แค่การนวดหรือการออกกำลังกายทั่วไปนะครับ แต่มันคือการใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อแก้ไขปัญหาการเคลื่อนไหวของร่างกายให้ตรงจุดและยั่งยืนครับ นักกายภาพบำบัดทำอะไรให้เราได้บ้าง นักกายภาพบำบัดจะใช้เทคนิคและวิธีการที่หลากหลาย เพื่อช่วยให้คุณฟื้นฟูและจัดการกับอาการต่างๆ ครับ การตรวจประเมินแบบละเอียด ก่อนอื่นเลย นักกายภาพบำบัดจะซักประวัติอย่างละเอียด ถามถึงอาการ การใช้ชีวิต ประวัติการเจ็บป่วย จากนั้นก็จะตรวจร่างกายอย่างละเอียดครับ เพื่อประเมินความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การเคลื่อนไหวของข้อต่อ ท่าทาง การทรงตัว และแม้กระทั่งลักษณะการเดินของคุณครับ เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหา และวางแผนการรักษาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณคนเดียวครับ การบำบัดด้วยมือ หรือ manual therapy อันนี้คือการใช้ทักษะจากมือของนักกายภาพบำบัดโดยตรงเลยครับ เช่น การนวดเพื่อคลายกล้ามเนื้อที่เกร็ง การขยับข้อต่อเบาๆ เพื่อเพิ่มองศาการเคลื่อนไหว การยืดกล้ามเนื้อที่ตึง หรือแม้กระทั่งเทคนิคการจัดแนวกระดูกบางส่วน เพื่อลดอาการปวด และเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกายครับ การออกกำลังกายบำบัด หรือ therapeutic exercise นี่คือหัวใจสำคัญ นี่คือสิ่งที่เรามักจะได้ทำบ่อยที่สุด และเป็นหัวใจสำคัญของการทำกายภาพบำบัดเลยครับ นักกายภาพบำบัดจะออกแบบโปรแกรมการออกกำลังกายที่เฉพาะเจาะจงกับปัญหาของคุณเท่านั้น ไม่ใช่แค่การออกกำลังกายทั่วไปนะครับ แต่เป็นการออกกำลังกายที่เน้น เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่สำคัญมากๆ ในการพยุงหลังและร่างกายของเราครับ เพิ่มความยืดหยุ่นและการเคลื่อนไหวของข้อต่อ ช่วยให้ร่างกายของเราขยับได้คล่องตัวขึ้น ไม่ติดขัด ปรับปรุงการทรงตัวและการเดินสำหรับผู้ที่เสี่ยงต่อการหกล้ม หรือมีปัญหาการเดิน ปรับปรุงท่าทาง หรือ posture correction จะสอนวิธีนั่ง ยืน เดิน ยกของที่ถูกต้อง เพื่อลดการบาดเจ็บ และบรรเทาอาการปวดในระยะยาวครับ ออกกำลังกายเพื่อการฟื้นฟูเฉพาะโรค เช่น หลังผ่าตัดกระดูก ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง หรือผู้สูงอายุที่ต้องการคงความสามารถในการเคลื่อนไหว การใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัด บางครั้งนักกายภาพบำบัดอาจจะใช้เครื่องมือต่างๆ เข้ามาช่วยเสริมการรักษา เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นและเร็วขึ้นครับ เช่น ประคบร้อน เย็น ลดอาการปวดและบวม อัลตราซาวด์ช่วยลดการอักเสบและกระตุ้นการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ เลเซอร์บำบัด เพื่อช่วยลดปวด ลดอักเสบ และช่วยสมานแผล เครื่องกระตุ้นไฟฟ้า เพื่อลดปวด คลายกล้ามเนื้อ หรือกระตุ้นกล้ามเนื้อที่อ่อนแรง เครื่องดึงคอ ดึงหลัง เพื่อลดแรงกดบนเส้นประสาทและหมอนรองกระดูก การให้คำแนะนำและให้ความรู้ นักกายภาพบำบัดไม่เพียงแต่รักษาอาการนะครับ แต่จะให้ความรู้คุณเกี่ยวกับสาเหตุของอาการ วิธีการดูแลตนเองที่บ้าน การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน และการป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำ เพื่อให้คุณสามารถดูแลตนเองได้อย่างยั่งยืน และเข้าใจร่างกายตนเองมากขึ้นครับ ใครบ้างที่ควรทำกายภาพบำบัด กายภาพบำบัดมีประโยชน์สำหรับคนหลากหลายกลุ่มเลยครับ ไม่ใช่แค่ผู้ป่วยที่ผ่าตัดเท่านั้นนะครับ ผู้ที่มีอาการปวดเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นปวดหลัง ปวดคอ ปวดไหล่ ปวดเข่า หรือปวดตามข้อต่างๆ ผู้ป่วยที่บาดเจ็บจากการเล่นกีฬา เช่น เอ็นฉีก กล้ามเนื้ออักเสบ ข้อเท้าแพลง ผู้ป่วยหลังผ่าตัด เช่น ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า ผ่าตัดกระดูกสันหลัง หรือผ่าตัดอะไรก็ตามที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหว เพื่อช่วยให้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นครับ ผู้ป่วยโรคทางระบบประสาท เช่น อัมพฤกษ์ อัมพาต หรือโรคหลอดเลือดสมอง พาร์กินสัน หรือผู้ป่วยที่มีภาวะการทรงตัวผิดปกติ ผู้สูงอายุเพื่อรักษาสมดุล ลดความเสี่ยงในการหกล้ม และคงความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวันด้วยตนเอง เด็กที่มีปัญหาพัฒนาการทางกาย เช่นเดินช้ากว่าปกติ ทรงตัวไม่ดี ผู้ที่ต้องทำงานในท่าทางซ้ำๆ เช่น พนักงานออฟฟิศ หรือผู้ที่ยกของหนักเป็นประจำ เพื่อป้องกันและแก้ไขอาการปวดเรื้อรัง โดยสรุปแล้ว กายภาพบำบัดคือศาสตร์ที่ช่วยให้คุณกลับมาเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความเจ็บปวด และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยใด หรือมีข้อจำกัดทางร่างกายแบบไหนครับ หากคุณมีอาการปวดหรือปัญหาการเคลื่อนไหว ลองปรึกษาและพิจารณาการทำกายภาพบำบัดดูนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ และทำให้คุณเข้าใจเรื่องกายภาพบำบัดมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆ และคนในครอบครัวได้รู้ด้วยนะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ ที่ช่วยพัฒนาชีวิต และสร้างแรงบันดาลใจจากช่องความคิดดี ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ